จริงหรือที่เราพ่นแอลกอฮอล์บนแมสก์ก็ฆ่าเชื้อไวรัสได้ รู้ไว้ ใช่ว่า
การพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อที่หน้ากากเนี่ยโดยทั่วไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ เพราะว่ามันก็ ฆ่าเชื้อที่อยู่บนหน้ากากเท่านั้นเดี๋ยวนั้นทันทีนะครับ หลังจากนั้นหน้ากากเนี่ย ยังทำหน้าที่กรองอากาศต่อไปเนี่ยแอลกอฮอล์ไม่ช่วยแล้วนะครับ เพราะมันไม่อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ แต่ก็ยังต้องยังยังใช้หน้ากากในการกรอง ต่อไปแต่ว่าถ้าแอลกอฮอล์เข้าไปทำให้ ส่วนประกอบของแผ่นกรองเนี่ยทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหามากกว่านะครับ เพราะฉะนั้น การพ่นฆ่าเชื้อเนี่ยไม่ไม่น่ามีประโยชน์อะไร
สนับสนุนโดยวาโรกาดหน้ากากดีไซน์ สาม มิติและสเปรย์ ผลิตภัณฑ์สำหรับชีวิตวิถีใหม่ จาก SCG ผ่านการทดสอบโดยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล